อุปสรรคใดๆในโลกนี้ เขานั้นมีเอาไว้ให้เราข้าม อย่ายอมแพ้แต่จงพยายาม อยู่ที่ความคิดรู้สู้ที่ใจ อุปสรรคแค่นี้ก็แค่นี้ อุปสรรคแค่นี้สักแค่ไหน อุปสรรคแค่นี้สักเท่าใด อุปสรรคแค่ไหนใจคิดเอง
ลูกๆทุกคนนั้นยังมีหลวงพ่ออยู่ในดวงใจ แล้วก็อยากจะกราบเรียนหลวงพ่อว่าวันทุกวันของเราเป็นวันธรรมชัยเจ้าค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาพวกเรามากนะคะ ที่ได้จัดงานบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยให้ลูกๆ
กฐินสามหมื่นวัดนะคะดิฉันตั้งใจไว้แล้ว ทุกคนลูกหลวงพ่อตั้งใจไว้หมดค่ะ ว่าต้องการทำความสำเร็จ ฉลอง แปดสิบ ปีของหลวงพ่อนะคะ
ดุจร่มโพแผ่กิ่งใบให้คุ้มเกล้า ดุจขุนเขาตั้งตระหง่านไม่หวั่นไหว แม้พายุจะถาโถมทิศทางใด ธงธรรมชัยคงสง่าคู่ฟ้าดิน ตะวันธรรมยังสาดแสงยัง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง คือวันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ท่านก้าวสู่ร่มกาสาวพัสตร์ เป็นวันที่มีความหมายมากโดยเฉพาะในตัวลูกนะคะ ลูกจะจำวันนี้ได้ตลอด เพราะฉะนั้นการที่จะมาทอดผ้าป่าเพื่อสมทบกฐินน่ะ ไม่เคยพลาดเลยค่ะ ที่จะต้องมาวันนี้ ไม่สนใจว่าเราจะต้องหยุดงานยังไง เพราะวันนี้คือวันที่สำคัญที่สุดของลูกๆหลวงพ่อของพวกเราทุกคนนะคะ พอทราบว่าการทอดกฐิน ในปีนี้นะคะ เป็นไปเพื่อการงานของพระพุทธศาสนา เป็นงาน เรียกว่ายิ่งใหญ่ทั่วทั้งสังฆมณฑลเลย ซึ่งในชั่วชีวิตเราอะค่ะ ไม่มีทางได้ทำได้เลย ตัวเองอะก็จะถวายปัจจัยที่ ที่เราสั่งสมมานะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะถวายด้วยความปลื้มปิตินะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนในโลกอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้ร่วมบุญนี้จะมากจะน้อย เมื่อได้ยินก็ขอให้ทำเถอะค่ะ เพราะว่าโอกาสอย่างเงี้ยหาไม่ได้ในหนึ่งชั่วชีวิต พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาพวกเรามากนะคะ ที่ได้ จัดงานบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยให้ลูกๆ ลูกๆของหลวงพ่อค่ะ ได้ออกไปทำหน้าที่ถึงวัดนั้นๆเลยอะค่ะ ความประทับใจความซาบซึ้งใจมันก็ มันก็จะมีเหตุการณ์มีการเดินทาง มีการเตรียมตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันยิ่งใหญ่มากอะค่ะ ปลื้มค่ะ ดีใจค่ะ
บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ประจำปี ซึ่งปกติทุกปีเราก็ ได้วางแผนแล้วก็อยากจะทำให้มากขึ้นในทุกๆปี เพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำกับเนื้อนาบุญนะคะก็จะได้รับผลที่ดีแล้วก็ในชีวิตของเราการดำเนินชีวิตต่างๆของเราก็ดีขึ้นอย่างปีที่แล้วอะค่ะก็จะ ห้าพัน วัด ปีนี้ก็จะเป็น สามหมื่น วัด เราก็รู้สึกว่าที่บ้านฟังแล้วปลื้ม ก็คือวันนั้นก็คือคุยกันเลย แล้วก็ได้ตัดสินใจทำทันที เพราะว่ารู้สึกว่าบุญอย่างเงี้ยมันหาโอกาสได้ยาก ที่เราจะสามารถได้ทำบุญกฐินทีเดียวได้ สามหมื่น วัด ซึ่งปกติถ้าในหนึ่งปีอะค่ะ เรา สามร้อยหกสิบห้า วัน เราจะไปวัดทุกวัน เรายังไม่สามารถไปได้ครบเลยใน สามหมื่น วัด ซึ่งอันเนี้ยมันถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆ หลังจากทำก็รู้สึกปลื้มจริงๆ รู้สึกว่าเราได้มีโอกาสทำบุญและได้เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ แล้ววันนี้ค่ะ ก็ตัดสินใจลางานมาเลย แล้วก็คิดว่าวันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่ได้มีหลวงพ่อเป็นแนวทาง แล้วก็คอยสั่งสอน ทุกวันนี้เราก็จะไม่สามารถได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญจริงๆ แล้วก็ไม่สามารถรู้ในเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็รู้ว่าบาปบุญยังไง ในทุกๆวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองอะมีการพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ จากการที่เราปฏิบัติธรรม โดยทุกๆวันก็ยังคงนั่งสมาธิโดยเสียงนำนั่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งในที่หลวงพ่อสั่งสอนมาโดยตลอดค่ะ
ตั้งแต่เข้าวัดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากที่ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อเลย จนถึงวันนี้เวลาผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี ก็ได้รู้จักท่านมากขึ้น มากขึ้น แล้วก็ซาบซึ้งในพระคุณของท่านยิ่งขึ้น ซึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนธรรมดาทำมาหากิน ไม่เคยรู้เรื่องบุญเรื่องบาป ไม่รู้เรื่องศีล รู้แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราอยู่ได้ เราก็ทำมาหากินมีครอบครัวไป แต่พอมาเข้าวัดแล้ว เราได้รู้เป้าหมายของชีวิตของเรา เรายังต้องรู้จักภัยต่างๆในวัฏสงสาร และเรายังได้รู้หนทางแห่งการหลุดพ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีหลวงพ่อ ผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมีของเรา เป็นวันที่ลูกๆได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ในวันสำคัญของท่าน ในวันที่ท่านได้ตัดสินใจสู่เพศพรหมจรรย์ ประพฤติตนเป็นพระแท้ เป็นต้นบุญต้นแบบของพระแท้ เป็นต้นบุญต้นแบบของลูกของพระพุทธเจ้า ซึ่งพวกเราลูกๆก็ได้ ตั้งใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมในวันธรรมชัยในวันนี้ แล้วก็มีการทอดผ้าป่านะคะ วันนี้เป็นผ้าป่าสมทบกฐินด้วยนะคะ ลูกๆทุกคนตั้งใจที่จะอุทิศตนในการถวายงานรับใช้พระพุทธศาสนา เพื่อขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้กว้างไกล ให้ขยาย ให้ยืนยงอยู่คู่โลกตลอดไปค่ะ
ผ้าป่าธรรมชัยวันนี้นะคะ หลวงพ่อเปิดบุญให้เรานะคะ ให้เราได้เชื่อมบุญกับกฐิน สามหมื่น วัด วันนี้ทุกคนปลาบปลื้มปิติมากเลยค่ะ ที่จะได้เปิดบุญเดินพรมแดงก่อนจะถึงวันกฐิน สามหมื่น วัด ทุกคนมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะวันธรรมชัยซึ่งเป็นวันของหลวงพ่อเรานะคะ ลูกๆทุกคนเดินตามหลวงพ่อด้วยความเต็มใจ เรามีวันนี้เพราะเรามีหลวงพ่อค่ะ ส่วนกฐิน สามหมื่น วัดนะคะ ดิฉันตั้งใจไว้แล้ว ทุกคนลูกหลวงพ่อตั้งใจไว้หมดค่ะ ว่าต้องการทำความสำเร็จ ฉลอง แปดสิบ ปีของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อ แปดสิบ ปีไม่ได้มีหลายครั้งนะคะ ลูกๆทราบดีนะคะ มีครั้งเดียว มันเป็นบุญใหญ่อย่างมากที่หลวงพ่อท่านคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่นะคะ ทำให้สาธุชนได้ตื่นตัวในการที่จะทอดกฐิน สามหมื่น วัด บำรุงวัดและบำรุงพุทธศาสนาฟื้นฟูให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ค่ะ กี่ชาติคะเราถึงจะทำหมด สามหมื่น วัดยากค่ะ แต่วันที่หลวงพ่อท่านได้ดำริโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้มีบุญรับกฐินครั้งเดียวในชีวิต สามหมื่น วัด
จริงๆแล้ววันธรรมชัยของพี่แดงและของหลายๆคนเนี่ย ทุกๆวันคือวันธรรมชัยวันไหนตราบใดที่เรามีหลวงพ่อธรรมะอยู่ในใจเรา วันนั้นเป็นวันธรรมชัยของเรา แล้วก็ธรรมชัยมีความสำคัญกับชาวโลกยังไงธรรมะธรรมะคือความเป็นจริงชัยชนะของธรรมะชัยชนะของความดีดังนั้นแล้วพี่แดงคิดว่าวันธรรมชัยนั้นควรจะเป็นวันทุกวันของชาวโลกเพื่อจะสร้างความดีแล้วทำความดีให้โลกนี้สังคมไทยนี้อยู่อย่างงดงามไม่ว่าหลวงพ่อจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยหลวงพ่อยังปรากฏเด่นชัด อยู่ในใจของพวกเรา และทุกโครงการทุกงานที่ทำเรารู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวัดพระธรรมกายนั้นเกิดขึ้นจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้ให้ ให้ความรัก ให้โอกาสให้เกียรติพวกเราและให้ศรัทธาในตัวลูกๆว่าจะเป็นคนดีที่โลกต้องการ กราบขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างมากมายท่วมท้นเท่าท้องฟ้า ลูกๆทุกคนนั้นยังมีหลวงพ่ออยู่ในดวงใจแล้วก็อยากจะกราบเรียนหลวงพ่อว่าวันทุกวันของเราเป็นวันธรรมชัยเจ้าค่ะเพราะหลวงพ่อนั่นเองกราบอนุโมทนาค่ะ
แม้ขวากน้ำจะไม่ครามเดินตามพ่อ แม้ลำบากจะไม่ท้อหรือเกรงขาม เพรา พระคุณพ่อมากล้นเลิศล้ำ สายใยธรรมแน่นในจิตนิจนิรันดร์ การเวลาที่ผ่านพันพลันพิสูจน์ ล้วนพ้นงานแทนคำพูดนับล้าน มุ่งทำดีตอกย้ำปณิธาน มุ่งสืบสานศรัทธาเช่นกล้า ตะวัน